It's a second stop that I'm for real. I think looking for the blood thing. Gotta get an ounce. So me and my dog can celebrate. Got cheese, open on the white and black. Robbing good, robbing the rich.
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับกี่นะครับ วันนี้ครับเราจะมาสอนฟาร์มตังแบบไม่ง่ายนะครับ ฟาร์มเลเวล ฟาร์มตังให้ถึงเลเวลประมาณนี้นะครับ rank สามสิบแปด นะครับ นี่ครับผม ผมใช้วิธีในการฟาร์มจนมาถึงเวล rank สามสิบแปด ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกแล้ว อ่ะจริงมันควรมีสี่ mod ด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ อย่างแรกมาดู แล้วก็วิธีนี้ต้องมี mod ด้วยนะครับ mod อ่ะ อย่างแรกเรามาดู mod กันก่อนครับ mod ที่ต้องใช้ครับ ก็จะมี mod นี้ครับผม Curly Curly นะครับ mod Curly Sticker นะครับ ถ้าทุกคนโหลดมาแล้วผมให้ปรับตรงนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ นี่คือนี่คือที่ผมแต่งเอาไว้นะครับ ส่วนต่อไปครับก็คือ Cook Faster ผม ใช่ครับ Cook Faster ทำให้เราเนี่ยทำยาได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือไม่ต้องมี cooldown ทำยาเลยครับ คือใส่อีกอันนี้ปุ๊บเราใส่ได้อีกเลยนะครับ ให้เราปรับเป็น หนึ่ง วิ นั่นเองครับ ต่อไปครับผมนั่นก็คือ เอ่อ อะไรอีก นี่ครับผม Meat Helping นะครับผม นี่ก็คือไอช่วยช่วยทำช่วยทำยาครับผม ซึ่งอันนี้ผมมันมันไม่โชว์ให้ผมนะครับ โอเค ประมาณนี้ mod นะผม mod ก็ประมาณนี้สำหรับ mod ที่ต้องมีสำหรับในการใช้ในการนี่ครับผมงานอะไรนะฟาร์มเงินเร็วๆนั่นเองนะครับ Curry ครับผม Meat Helping Cook Faster แล้วก็อะไรวะ เดี๋ยวขอนึกไปว่ามันมีอะไรอีกเดี๋ยวผมรู้ๆนะ เออไม่มีแค่นี้แหละ มันไม่มีเหล็กแล้วครับ โอเคพี่กิ๊กบอกสี่ mod แต่ก็บอกไปสาม mod what the fuck เดี๋ยวผมไปดูอีกรอบแบบ อ๋อ ลืมบอกไปครับ ไม่มีอีก mod หนึ่งก็คือ no more level reset ครับผม ไอ้ mod นี้จะต้อง Infamy ยี่สิบห้าบวกขึ้นไปก่อนนะครับ Infamy ยี่สิบห้าบวกขึ้นไปนะ นะครับถึงจะใช้ผลจะใช้ติดนะครับ ไอ้ mod นี้นะครับผม ซึ่งมันไม่โชว์อยู่ในเอ่อ option เลยนะครับ เพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่มีระดับหลัง อ่ะ นี่คือ mod ที่ผมมีทั้งหมดครับผมนี่ดูเลย mod ที่ผมมีทั้งหมดครับ อ่า นี่ครับ จะมีซึ่งสิ่งจำเป็นสิ่งสิ่งสิ่งอะไร สิ่งจำเป็นที่ต้องมีเลยสำหรับในการทำ เอ่อ ทำเลเวลสูงๆนะครับ ได้เนี่ย ก็คือต้องมี mod ประมาณนี้ จะมี no more level reset นะครับ เห็นไหมครับ บอกว่า Infamy ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็ Curly Sticker Reload นะครับผม ถือกระบอกได้หลายใบครับผม แล้วก็อะไรอีก นี่ อันนี้ Cook Faster Meat Helping ประมาณนี้ ส่วน mod อื่นก็สามารถลงได้ที่ผมมี ก็จะวันที่ผมลงไว้ เออเล่นเฉยๆก็จะมีออนไลน์มีฮัท คอส แอล วี ล็อกเลเตอร์ ก็คือเราจะใช้มีดเนี่ยในการไขได้เร็วขึ้นก็คือทุบ เออใช้มีดปุ๊บมันจะไขเลยนะครับ แสดงเอกซิน เอาไว้ตอบเอาไว้แบบต่อวอลไม่จำกัดนั่นเองครับ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ mod ที่ทำให้เราหาย lag ขึ้นนั่นเองก็คือ ไอ้หมอกอ่ะเออเบอร์ความเบลอมันจะหายไป โอเคครับไปลองมาดูกันว่ามันทำยังไงนะครับผมผมขอนี้เอาสักยี่สิบถุงไหมครับ สักสามสิบถุงแล้วกันนะครับเราเปลี่ยนปืนกัน ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนให้มันปืนของซิดนีย์นะครับ อ่าจริงๆมันชื่อปืน เอส เอส เค นะครับ เปลี่ยนนะผม damage จะจากก่อน สี่สิบ นะครับ ตอนนี้กลายเป็น เจ็ดสิบ แล้วนะครับ คือแรงมากๆครับผม เพิ่มมา สามสิบ หน่วยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับผม จริงเยอะมากนะครับ แล้วก็ของแต่งปืนที่ผมใช้ครับ จะมี อันนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวนะ ขอนี่แบบ อืม ปึ๊บ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ผมของแต่งปืนนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยว ผมลืมไปว่าผมเป็น stealth ดีกว่า เดี๋ยวเอาแล้วเข้าเราตัดเข้าเกมเลยกันครับ โอเค ตอนนี้ได้ตัดเข้าเกมเรียบร้อยแล้วผม
Remember the place.
สีของก่อน ขอของเข้ามาตอนนี้
Scoped the place out and it's still intact. So,
ผมถ้าใช่ผมแนะนำเอ่ออาวุธที่มันโกงๆก็ เอ่ออันนี้นะครับ อันนี้ สี่ร้อยสิบนะครับ คาตานะ สี่ร้อยสิบ อ่า เอาอันนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็แนะนำ ดี แอล ซี นะครับ ก็คือแนะนำอันนี้สับส่วนตัวผมเลยนะฮะ แนะนำ ดี แอล ซี ก็ผมแนะนำเป็น Soho Character Pack อะไรกัน บาร์บีคิวนะผม บาร์บีคิว ก็ บาร์บีคิว มันจะแถมกระสุนและไฟมาด้วยนะครับ กับปืนอีกสองกระบอกครับผม ก็คือปืนไฟแล้วก็ปืนระเบิดนะผมยิงได้หกนัดนะผม มาครับ ที่ก็ง่ายๆทำอย่างนี้ ถ้าเรามี mod ครบแล้วผม มันจะ มันจะขึ้นมาด้านขวานี้ครับผม และไอ้แชทตรงเนี้ยเห็นไหมตอนนี้ผมลงเป็นฮอตไลน์มีฮัทนะผม ก็เลยอย่างนี้ โอเค พอแล้วเราต้องเตรียมพวก เอ่อ ส่วนผสมก่อนนะครับผม ในการทำยาอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งผมรู้ว่าพี่แกนี่จะโหดไปไหนนะโอเซนที่มาอันเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับผู้เล่นใหม่ เข้าใจได้ครับผม แหม มาเข้ามาเข้ามาเต็มกันเลยครับตอนนี้
We're going to need ingredients.
โอ้ทำยำด้านล่างมาวันนี้
See what you can find.
อันนี้คือใครไม่รู้ทำยำด้านล่างมันจะเร็วกว่ายำยำด้านบนนะครับผม เฮ้ยเวลสี่สิบสามเลยเนี่ย โอ้ได้เราเนี่ยเวลสี่สามมาเลยแจ็คเก็ตด้วยโอ้ แนะนำฮะซื้อแจ็คเก็ตก็ได้หรือไม่ซื้อแจ็คเก็ตก็ได้แล้วแต่นะครับ
Remember to be careful.
แต่แนะนำผมไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าแจ็คเก็ตมันได้น้อยอ่ะมันได้ของน้อยมากครับผม อ่ะใส่นี่ก่อนเลยครับมันแหลกๆหน่อยครับผมขออภัยด้วย
Okay, let's try
ความกาก
Good. Okay, the
เออไอ้เหี้ยฟันฟันสลุดเลย ขอโทษทุกคำหยาบด้วยนะครับผมผมไม่ตั้งใจพูดคำหยาบ คนเข้ามาอีกแล้วผม คนเข้ามาเยอะมากตอนนี้เข้า
What's that sound? Mm, seems... Nah, seems okay. Here they come, guys.
อ่า
Choppers and SWAT vans all over the place around you. Stay on your toes.
โอเค เตรียมพวกอุปกรณ์อะไรพร้อมนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ทำยานะครับ อันจริงนี่เป็นคืออุปกรณ์จริงสูตรนี้ที่เราทำกันเนี่ย คลาสสิกไฮโดรเจนคลอไรด์ M M U อะไรเนี่ยนะครับ มันก็คือสูตรทำเกลือในชีวิตจริงเรานะครับ
Yeah. Yeah.
มันก็คือทำเกลือนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำยานะครับ ทำได้ครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำก็ได้ครับ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำครับ อย่าทำเลยดีกว่าครับ สูตรของสูตรนี้
Okay, okay.
สูตรทำเกลือนะครับ ไม่ใช่สูตรทำยาจริง เกมนี้คือเขาเอามาเฉยๆนะครับ อืม อย่าด่าผมแล้วกันนะครับผม
Bag it up and let's do another round.
ของมันนี่ โอเค สวยมากๆ
Incoming from the lumber mill.
เอ่อไฮโดรเจน คลอไรด์ใส่ไปนะครับ
Stay on your toes.
ประมาณนี้ ถ้า mod ติดนะครับ
Okay.
โอ้เจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัดจบของนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาต่อกันให้ได้ครับผม Let's go มาแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปนั่นมาผม ไปคลิปมาเมื่อกี้ครับผม แล้วก็จะคลิปมาต่อกันครับ เพราะว่าเป็นแคมมัน มัน มัน มันอาจเกินมันอาจเกินสิบนาทีได้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ ซื้อแท้มาโหลดมา แหละครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคลิปมันแบบดูแบบ
Okay, let's try that. The
ทำไม เวลาแบบเชื่อมต่อกัน ทำไมเวลาติดกัน เออ มันแบบ มันตัดครึ่งเลยอะไรเงี้ย ผู้เฮียรู้เนี่ย
Need, uh, muriatic acid.
เอ็ม ยู คลาสสิกโซดาไฮโดรเจนนะครับ มันเป็นสูตรทำเกลือครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลุงช่วยเพื่อน
Nice. Seems to be okay.
โอ้ปืนนิ่งขึ้นเยอะเลยครับผมตอนนี้ ใส่ทีนี้ปืนนิ่งขึ้นเยอะนะครับ นะปืนนิ่งขึ้นเยอะเลย
Now we need, uh, we'll go with hydrogen chloride.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จริงคำแนะนำนะ ไม่ต้องไปซื้อพวกแบบ ดี แอล ซี ชุดก็ได้ มัน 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 มันไม่ส่งผลอะไรเกมแล้ว ซื้อไปก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมซื้อไปเพราะว่ามันเท่นะครับ ใช่ ก็ใครอยากติดตามผมก็สามารถติดตามได้นะครับผม
Okay, keep that smoke
แล้วคลิปเรื่อยๆนะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ลงคลิปเพราะขี้เกียจนะ เพราะว่าไม่รู้จะลงเลยแล้ว Payday อ่ะ มัน
Bag it up and let's
ซึ่ง อ่า บอกก่อนว่า Payday อัปเดตใหม่แล้วนะ เป็นอัปเดต หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผม จะเพิ่ม ดี แอล ซี ใหม่มาครับผม ดี แอล ซี นั่นแหละ แต่แค่เป็นแพ็คสามนะครับ เพื่อนเพื่อนเก็บยาไหนเพื่อน เก็บยาเลย หน้ากากสวยเนี่ยเราเนี่ยแหม
Get the bags to the van to secure them. Don't let the cops run away with your hard-earned meth. Be careful, they have snipers incoming.
โอ้ทุกคนเอาทุกคนอาจจะดูแบบภาพแบบมันดูแบบเออดูเต่าหน่อยก็ขออภัยนะครับ
Mm, seems... Nah, seems okay. This place is running low on supplies. If you want to go for more ingredients, signal the chopper with a flare. There's pilots on the clock, so make it worthwhile.
ตอนนี้ก็
Or you can bounce.
อาจจะมีเสียงฝน นิดๆนะผมเพราะว่าฝนตก
Your call. The process is done.
คุณดูบอกว่าคุณ พูดมาแต่ว่า
Bag it up and let's do another round. That's it.
เงาเงาเนี่ย
Now we wait for the pilot to signal in.
ก็ตอนนี้คือปืนไอ้ปืนของซิดนีย์นะตอนไอ้ปืนนี้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะมันปรับให้มัน damage แรงขึ้นนะครับ จาก สี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ นะคิดดูนะครับถ้าปรับแต่งไหนก็ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองอ่ะ อืม
Pilot dropped supplies. Get them into the house.
โคตรโกงครับบอกเลยปืนนี้ นะครับผมอามินี่อามินี่ bag อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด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 
All right, next ingredient.
สามสิบถุงนะครับเราดาวสามสิบถุงนะครับไหวป่ะพี่ครับ ไหวก็บอกครับผมจะได้เลิก
Product. Just don't set anything on fire. All right, on this web page, uh, what did you just add? All right, okay, okay.
ใส่ผิดเด็ดขาดเลยนะครับใส่ผิดดีคือบึ้มนะครับผม ตัวใส่ผิดมาแล้วนะครับตัวใช้ mod เองด้วยครับ
Okay, solid. The process is done. Bag it up and let's
นะครับ ถ้าผมถ้าสมมติว่าเราได้ mod อีกสาม mod สี่ mod ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ เราจะสามารถเก็บได้หลายกระเป๋าเห็นไหมต้องไปปรับก่อนนะต้องไปปรับก่อนอืมถึงได้เก็บหลายกระเป๋านะครับ ต้องไปปรับก่อน แนะนำปรับเป็นเคอรี่นะให้เป็นศูนย์ได้หมดเลยนะครับมันจะแหวกได้ทุกกระเป๋าทั้งนิวเคลียร์ทั้ง รถทั้งอะไรอะทั้งกระเป๋าศพนะฮะ แบกได้หมดเลยเป็นแล้ววิ่งได้ด้วยครับ เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่คือ mod โกงนะครับก็เลยอยู่ในไม่ไม่อยู่ใน Steam นะครับผม ในเวิร์กช็อปอะ เออ sniper กินหนึ่งโลไปพี่อ่ะให้ กระจุย ไฮโดรเจนโคไล
I'm eighty-six percent sure.
มีฮาร์ดทุกอย่างมันด้วย
That could have gone best. Get back in the game, fellas. I'm here, I'm here. You know what to do. Legit, I'm sure. Cooking fine.
โอเค ได้ มาหกถุงครับผมตอนนี้
Okay, looks stable for now. Add more stuff.
ไอ้วันนี้น่าจะโดนไม่โดนแบนแน่นอนครับถ้าถ้าถ้าเล่นแบบ เอ่อถ้าเล่นแบบ
They're coming from the lumber mill.
เปิดเซิร์ฟตัวเองอะไม่โดนแบนครับแต่เปิด
Watch out.
ถ้าเข้าเซิร์ฟอื่นอะมีโอกาส
You know what to do.
โดน
Signal the helicopter, and we'll drop off more ingredients.
ครับ อืม
Or bail.
เพราะเซิร์ฟอื่นนี่เขาอาจจะไม่ได้ลง mod เหมือนเรานะครับผมถ้าเราไปถือสองกระเป๋านี่คือหลุดแน่ๆครับผมเด้งออกทันทีครับ
Your choice.
ไม่ใช่เด้งออกไม่ใช่เด้งออกเกมนะเด้งเด้งออกเซิร์ฟนะครับหลุดอะ
Cooking fine. Now wait for the pilot.
มาแล้วรถมาแล้วผมแล้วก็เออเออ
Stay frosty.
อืม เป็นไงครับ เป็นไงครับ โกงมาแล้วครับมอนนี้ โกงจะจัดนะผม ผมจะตายแล้วตอนนี้ ดูกันก่อน โอ้ยแหลกแหลกแหลก จริงๆ จี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์นี่มันพอสำหรับเล่นแค่แปดร้อยนะครับ ถ้าแบบมากกว่านี้คือระคือแบบ เออแหลกแน่นอนนะผม อันนี้คือพันหนึ่งร้อยนะครับ ก็พอได้อยู่นิดนึง ทำไมกูไม่ถือไฮโดรเจนทีวะ สามสิบแบ็ค yes
Come through the window.
ร้อย
Okay, what's next?
เฮ้ย จะตาย จะล่วง จะล่วง
Wait, it should be hydrogen chloride. I'm ninety-one
อ่ะ ลืมบอกไป perk ที่ผมใช้ perk เอ่อ ไอ้นั่น muscle ครับ perk กล้าม คือใช้แทน perk ของโซโคไปก่อนนะครับ
I'm fifty-seven percent
ตอนนี้คือยังไม่มีตัวละครโซโคครับ ก็เลยแบบใช้ muscle ไปก่อนนะครับ perk ที่ทำให้เลือดเราเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสี่ร้อยครับผม เยอะเลยนะ สี่ร้อยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เยอะนะครับ สี่ร้อยนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ มีเยอะกว่านี้ฮะ ไม่มีครับผม หมด เดี๋ยวดูวางกระสุนให้เพื่อนๆเลยวะ Ammo here กระสุนนี่เด้อ กี่ทีแล้วเนี่ย หกนาทีสามสิบ
Legit, I'm sure. Cooking fine. Okay, I'm waiting for you. Clock's ticking. Okay, looks stable for now. So, next step is, uh, I'm going with hydrogen chloride. That's my very best guess.
โอ้ sorry เพื่อน โอ้ นี่เยอะแล้ว นี่ไง ไฮโดรเจนคลอไรด์ ใส่เลย รอใส่แล้ว เฮ้ย โฮเกอร์ ไอ้เหี้ย
What did you just add?
คอสติกโซดา ใส่ไป
The pilot to signal in.
เอ็ม ยู ก็ใส่ไป แนะนำนะผมสำหรับใครอยากใครอยากมี mod นี้แล้วแบบอยากจะฟาร์มเงินรัวก็ สามสิบถุง up ครับผม ใช่ สามสิบถุง up ไม่ก็สี่สิบถุงก็แล้วตั้งแต่ผู้ชมว่าจะเอากระเป๋าแบบไหนครับ กระเป๋ากี่อัน แต่แนะนำว่าผมสามสิบถุง up นี่ก็ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ในถุงนี้ก็ถือว่าได้ตังค์ครับ
I messed up. It should have been acid. These internet descriptions are iffy at best.
สามสิบถุงนี้ก็ถือว่าได้ อี พี เงินเหลือประมาณเกือบสามสิบยี่สิบล้านแล้วนะครับ
Cooking, gentlemen.
อืม แล้วก็ mod ไอ้ mod ที่ผมว่าเนี่ย mod no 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 reset level เนี่ย มันจะทำให้เงินเงินที่ Infmy นะครับ จาก สองร้อย ล้านเหลือ ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผม ซึ่งมันลดไปเยอะไปไปลดห้าประมาณเท่าไหร่ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านอะ ลดลดไป ห้าสิบ ล้านนะครับผมใช่ปะวะน่าจะใช่แหละ
All right, on this web page, uh, what did you just add? All right, okay, okay. Just one minute more, guys. Got this bucket of bolts pinned. All right, next ingredient.
ดู
Oh, I'm going with muriatic acid. It has to be.
โอ้ sniper ส่องเลยส่องฟรีเลยครับผม แกนี่ส่องฟรีเลยนะครับ
Nice. Seems to be okay.
ยิงนาทีเนี่ยเพื่อนนะครับควรจะมี sentry หนึ่งหนึ่งคนนะผม กระสุนหนึ่งคนยาหนึ่งคนนะผมบ้านนั้นที่ควรมีนะครับ มันจะช่วยเราได้เยอะมากก็คือตำรวจมันจะไม่เกิดอะ ตำรวจมันจะไม่เกิด ถ้ามีงั้นคือสบายแล้วผมความ ต้องสบายตรงที่เราไม่ต้องเสียกระสุนกับตำรวจเลยนะ
Add more stuff. Okay, okay, good. Okay, now wait for the pilot.
เอ เอส เอส อาร์ เอส ที่ผมคุ้นพี่แกมากเลยนะ ผมคุ้นชื่อมาก เคยเล่นกับพี่แกอยู่นะคนนี้ ฝรั่งฝรั่ง ก็สอยทีละตัวทีละตัวครับผม เมื่อยแล้วเนี่ย ทุกคนอยากให้ผมตัดไหมครับ ไม่ถึงสามสิบถุงเลยอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมแค่ปรุงยายิงยิงทหารแล้วก็ยิงตำรวจ ปรุงยาอย่างเงี้ยอาจจะเบื่อผมตัดตอนที่ผม ไปถึงสามสิบถุงเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยผมตอนนี้ครบแล้วผม มาดูกันได้ อี พี เท่าไหร่ครับผมได้ตังค์เท่าไหร่ครับตังค์สี่สิบเอ็ดล้านนะผม ได้ อี พี ประมาณเท่าไหร่ครับมาดูกันอ่ะจริงมันมี เอ็ก พี ลบด้วยครับไม่ว่า อี พี ลบมันเท่าไหร่ อี พี ลบ นะครับนี่คือของจริงนะครับเจ็ดล้านนะผม ใช้ อี พี มาเจ็ดล้านนะผมแต่ อี พี จริงสิบล้านได้ลบไปนะครับ โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ผมอาจจะมีความสุขอาจจะอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าคลิปผมมันจืดนะครับใช่ครับ โอเคครับคลิปนี้ผมพวกผมก็ขอเตรียมตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตามกันดีกว่าก็คือมันเพิ่มมาเกือบสี่สิบกว่าล้านนะครับซึ่งมันเยอะมาก ใช่มันเยอะมากครับผมแอมอันทำแบบนี้ถึงแม้จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็มียัง แต่ก็ยังมีคนที่ยังใช้แบบนี้ครับในการฟาร์มตังค์ครับผม โอเคครับนะฮะตังผมนะครับห้าสิบเจ็ดล้านนะครับก็ แล้ว mod นี้ครับผม mod ที่มันไอ้ mod เอ่อ Infamy ห้าสิบ Infamy ยี่สิบห้าเนี่ยเวลารีเนี่ยมันจะไม่มีมันจะไม่มันจะไม่รีอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัง Infamy ของเรานะครับนี่ครับจากสองร้อยล้านนะไปไหมครับเหลือประมาณนี้ ร้อยห้าสิบล้านนะผมซึ่งไม่รู้มันเป็นอยู่แล้วหรือว่ามัน นั่นนะน่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ mod แหละ นี่ครับผมเลเวลต่อไปนะครับผมอีกผมอีกขาแค่เวลเดียวจะเวลสี่สิบนะครับอีกอีกสองเวลดิ เวลนี้กับเวลนี้ครับจะสี่สิบแล้ว นะครับก็คลิปนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์บ้างอาจจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับก็ ขอจะขอกราบสวัสดีนะครับผมบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับให้ถึงห้าสิบ sub นะครับ ยังไม่ถึงเครียดเลยยังไม่ถึงอะไรเลยตอนนี้ครับบ๊ายบายครับ